มาเจ้ามาเจ้าของว่างแก้มวายยามแลงเด้อแลงนี่จะกินไวน์สักคำก่อนอืมเคยกินกันไหมคะ แซ่บ อืม ใส่เนยเข้าไปสุดยอด อืม มื้อแลงนี่จะกินไวน์เจ้า จะไวน์ขาวไวน์แดงกับแก้มไปเถอะ แม่ถั่วเนี่ย ถูกสุดละ อืม มากินก่อนเจ้า ของกินเล่นง่ายๆแก้มเหล้า แก้มเหล้าแก้มไวน์ เก็บดอกไม้ข้างตางมา งามก่อน งามขนาดเลย แค่นี้ก็หรูแล้วค่ะ ช็อกโกแลตลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ นี่ มากินเจ้ากินเจ้า จะถึงแมลงก็นี่ อืม อืมอืม ลำ เนย เนยเนี่ยชีส อืม อืม ไวน์ทำเองค่ะ เห็นไหมคะ เปิดจะกำกันรับยาก กินไวน์นี่แหละเจ้า รับง่ายสุด บอกกัน สามอันละ